สวัสดีค่ะพี่น้องคลิปนี้เนาะค่ะอ้อยจะพามาชม บ้านทรงโมเดิร์นนะคะ พี่น้อง จะพามาชมเพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่น้องเนาะค่ะเนาะบ้านหลังนี้นะคะ พี่น้องมีความกว้างอยู่หกเมตรนะคะด้านกว้าง ส่วนด้านยาวนะคะด้านยาวก็มีความยาวอยู่หกเมตรที่กันนะคะ ขนาดหกคูณหกเนาะค่ะเนาะเป็น หลังขนาดกลางนะคะ พี่น้อง อ่าบ้านหลังนี้นะคะ มีเสาอยู่ทั้งเบิด เก้าต้นนะคะ พี่น้องเป็นเสาหนาหกทั้งหลังเลยนะคะ มานี่เสานะคะ พี่น้อง เสาเสาทั้งหนาเนาะค่ะเนาะเสาทั้งหนานี่สิมีความสูงอยู่สี่เมตรนะคะ พี่น้องมานี่ส่วนเสาถัดมานะคะเสาถัดมาเนาะค่ะเนาะก็สิสูงอยู่วางสามเมตรห้าสิบนะคะแล้วก็เสาต้นสุดท้ายนะคะสูงวางสามเมตรเนาะค่ะเนาะประมาณนี้นะคะ มีอยู่หนึ่งห้องนอนนะคะ ที่เพิ่นเฮ็ดไว้นะคะ พี่น้องมีอยู่หนึ่งห้องนอนห้องนอนกับขนาดสามคูณสามนะคะ ประมาณเก้าตารางเมตรเนาะค่ะเนาะพื้นที่ยกขึ้นนะคะก็ยกขึ้นประมาณห้าสิบเซนนะคะ จากพื้นดินเนาะค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ เป็นเสาหน้าหกทั้งหลังนะคะ พี่น้องอ่าด้านหน้าเพิ่นกับบ้านในตอออกมานะคะก็จะมีแต่ด้านโตบานนะคะ พี่น้องงบประมาณนะคะ มาที่เรื่องงบประมาณเนาะค่ะเนาะ อ่างบประมาณนะคะ พี่น้องบ้านหลังนี้นะคะเพิ่นใส่งบประมาณเพียงห้าหมื่นบาทนะคะ ทั้งหลังนี้เนาะค่ะเนาะรวมทั้งค่าสร้างและก็ค่าวัสดุนะคะ พี่น้องห้าหมื่นบาทนะคะ ห้าหมื่นนี่ก็จะเป็นอ่าอ้อยจะบ่ได้แยกออกมานะคะ ว่าค่าเสาหรือว่าค่าสันไทยค่าโครงเหล็กค่าอิฐค่าปูนค่าหินเท่าใดนะคะ ก็คืออ้อยก็จะรวมๆให้เลยนะคะ เพราะว่าเจ้าของบ้านเพิ่นรวมมาให้อ้อยแบบนี้นะคะ คือห้าหมื่นบาทเนาะค่ะเนาะอ่าก็บ่ได้แยกออกมาว่าเป็นค่านั้นค่านี้เท่าใดนะคะ พี่น้อง กในงบห้าหมื่นบาทนะคะหลังนี้นะคะ พี่น้อง มีอยู่หนึ่งห้องนอนนะคะ พี่น้อง ขนาดเก้าตารางเมตรเด้อค่ะ เด้อห้องนอนนะคะ นี่ค่ะโครงสร้างก็เป็นโครงสร้างเหล็กนะคะ พี่น้อง หลังคาก็เป็นสันไทยนะคะสันไทยแบบหนาเลยนะคะ พี่น้องประมาณนี้นะคะพื้นเพิ่นกาเทไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้อง กะอยู่กลางทงเลยนะคะ พี่น้องบรรยากาศดีดีค่ะ อยู่กลางทงหน้าเลยเนาะค่ะเนาะมีอยู่หนึ่งห้องนอนนี่ก็เป็นประตูทางเข้าห้องนอนนะคะมีวงกบกะ วงกบก็เป็นวงกบใหม่นะคะ พี่น้องประตูก็เป็นประตูประตูน่าจะเป็นประตูใหม่นะคะ ประมาณนี้นะคะ กะบ่มีห้องน้ำแล้วก็บ่มีห้องครัวเด้อค่ะ เด้อ ก็มีแค่ห้องหนึ่งห้องนอนนะคะ ห้องน้ำห้องครัวเพิ่นก็อาจจะมาเฮ็ดที่หลังนะคะ พี่น้อง อาจจะมาเฮ็ดอ่าใส่ที่หลังก็ได้เนาะค่ะเนาะมีพื้นที่โล่งๆแบบนี้เลยค่ะ ในงบประมาณ ห้าหมื่นบาทนะคะ พี่น้องยกพื้นขึ้นสูงนะคะห้าสิบเซนนะคะ จากพื้นดินเนาะค่ะเนาะ เสาหน้าหกทั้งหลังเลยนะคะ นี่เนาะค่ะ พี่น้อง สวยอยู่ค่ะทรงนี่ก็ คันพี่น้องท่านใดนะคะกำลังคืออยากจะสร้างเนาะค่ะเนาะสร้างบ้านสักหลังหนึ่งนะคะ ในงบประมาณที่บ่ อ่าเกินหกเจ็ดหมื่นนะคะก็หลังนี้ก็ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเด้อค่ะ เด้อในงบประมาณห้าหมื่นบาทนะคะ เสานะคะเก้าต้นนะคะ พี่น้องเสาหนาหกทั้งหลังเลยนะคะ ก็มีอยู่หนึ่งห้องนอนนะคะห้องครัวห้องน้ำก็เพิ่นก็อาจจะเฮ็ดเพิ่มนะคะ พี่น้องค่ะพี่น้องนะคะ ถ้าเกิดว่าเอาไปเฮ็ดไปสร้างเนาะค่ะเนาะเป็นต้นแบบนะคะคันมีหนึ่งห้องนอนก็อาจจะสร้างห้องน้ำห้องครัวไว้ข้างในก็ได้เนาะค่ะ ในพื้นที่เล็กๆนะคะก็สร้างได้คือกันเนาะค่ะพี่น้อง มาเบิ่งด้านด้านทั้งขอบเนาะค่ะก็เป็นทรงประมาณนี้นะคะ พี่น้อง ทรงประมาณนี้เลยนะคะทรงโมเดิร์นทรงอ่า slope นะคะกำลังพอดีเลยนะคะ พี่น้องเดี๋ยวไอ้พายางไปเบิ่งด้านข้างทางพุ่นดีกว่าเนาะค่ะเนาะเพราะว่าข้างทางนี่เป็นป่าเขาเพิ่นนะคะ เดี๋ยว จะไปเหยียบต้นเขาเพิ่นได้นะคะ พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ่นเนาะค่ะเนาะ พามาเบิ่งด้านด้านข้างนะคะ นี่เนาะค่ะ พี่น้องนี่ก็เป็น อ่าด้านข้างนะคะข้างบ้านก็จะเป็น slope ประมาณนี้เด้อค่ะ เด้อ สวยอยู่ค่ะ ทรงสวยนะคะ พี่น้องแต่ด้านหน้าเพิ่นก็บ่ได้ต่ออ่าด้านหน้าบ่มีด้านหน้ายื่นออกมานะคะเพิ่นอาจจะมาเฮ็ดเพิ่มที่หลังก็ได้เนาะค่ะเนาะมันมีด้านหน้ายื่นออกมาก็จะเป็นแบบ พอดีเลยนะคะ พี่น้อง แต่ว่าแบบนี้ก็ดีคือกันนะคะ นี่คือด้านข้างเด้อค่ะ เด้อ มีอยู่หนึ่งห้องนอนนะคะ สวยอยู่ค่ะ ในงบประมาณห้าหมื่นบาทนะคะ งบห้าหมื่นนะคะ ก็สามารถสร้างสร้างบ้านได้คือกันนะคะ พี่น้องก็จะสร้างได้ในงบห้าหมื่นนี่ก็จะสร้างได้ประมาณหลังซ้ำนี้นะคะขนาดซ้ำนี้นะคะ ด้านในอ่าเพิ่นอ่าเพิ่นบ่ทันได้ติดฝาแล้วก็บ่ทันได้ปูกระเบื้องนะคะ พี่น้องนี่ก็คือเป็นโครงสร้างไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะประมาณนี้นะคะ ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะอ้อยก็ต้องขอบคุณอ่าแม่เจ้าของบ้านนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องด้วยค่ะ ที่เขามาติดตามรับชมคลิปนะคะอ้อยก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์และก็เป็นแนวทางให้กับพี่น้องได้เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะอ้อยก็ต้องขอลาไปก่อนจังไดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ